อะทำอะไรคะ อะทำไง อยากออกมายัง จ๊ะเอ๋ น้องอยากออกมายัง จ๊ะเอ๋ อย่ากัดมือแม่นะลูกนะ เอา น้องลิซ่า แล้วกินนมแล้วลูก เออ กินน้ำ กินน้ำ ว้าว น้องลิซ่า อาสาวลิซ่า ลิซ่า ลิซ่า น่ารักจังเลย โอ้ ขนใหญ่ๆ แก้มใหญ่มาก เราไม่ได้ขังอย่างนี้ตลอดนะ เราเอาไว้เฉพาะกลางคืน พอตอนเช้าเราก็ปล่อยเขาเล่นสนามนอกบ้านเนาะ เพราะว่ามันอันตราย เพราะว่าเรากลัวหมามากัดมาไล่เขาไง แต่เราทำความสะอาดทุกเช้า แล้วก็เอาน้องออกไปเล่นสนามหญ้า แล้วก็จะเล่นในบ้านกับคนนะ ไปเล่นกับคน ไปนอนกับคนนะ นี่เวลาเราไปธุระเราก็เข้ามานี่ เอา ทำหมก เอา ทำหมก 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 ไอ้ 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 baby ไอ้ my baby ตกใจเบิด เด้อคนเอ้ย อุ้ย เขาไม่ให้แหย่ปากมันเหรอ มันจะกัดน้องลิซ่า อย่ากัดแม่สิ แม่ก็ตกใจร้องกรี๊ดเลย แม่ก็ตกใจ ลูกก็ตกใจ ไม่น่ากัดหรอก แต่ถ้าเราจับเขานะ แต่หลานน่ะ ทำให้เขาหงายท้องได้นะ เหมือนหมานั่นแหละ ก็เลี้ยง จับลูบๆ ท้องก็ได้นะ แสนรู้ แล้วเขาชอบเล่น เขาชอบเล่นกระปุกนะ ชอบเล่นกระปุกเล่นกล่อง เอาไปเรียงๆ กันเนี่ย เดี๋ยวจะโชว์ความฉลาดของเขาให้ดูเรื่อยๆ นะ มีหลายอิริยาบถ ตัวโต อันนี้คือเราเก็บมาเลี้ยงนะ เพราะว่าคนที่เขาเลี้ยงอะ เขาเลี้ยงไม่ไหว แล้วทีนี้กระต่ายน่ะ เขาคลอดลูกมาหลายตัว แล้วทีนี้ตัวเล็กนิดเดียว เราเอามาเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆ นะ จนมันเชื่องน่ะ ก็เอ๋ น้องต่ายน้อย เจ้าต่ายน้อย ต่ายน้อย จำยายาจ๋าน้อย อยากออกหรือยัง อึหรือยัง เออ อึบ้างแล้วนะ แต่ทำไมเขาอึบ่อยมากเลยนะ กินเยอะอึเยอะเนาะ ถ้าเข้าไปในห้องนี่คือ เรียบร้อย อึแล้ว เราก็พักอยู่เป็นหอพักเนาะมันไม่ใช่บ้านส่วนตัว เราก็เลี้ยงได้แค่นี้เพราะเราก็เวทนาเขาแล้วเอาเขามาเลี้ยงอะเนาะสงสารดีกว่าหมาจรนะกินเขาเลยกัดเลยนะถ้าเราไม่เอามาเลี้ยงโอ๊ย แกล้งตายเหรอเอ้านอนโอ้ยทำไมฉลาดจังลูก น้องลิซ่า น้องลิซ่าคนสวยลูก ลิซ่าคนสวยหนูอยากออกมาหรือยังเดี๋ยวแม่อุ้มออกมา ออกมาหรือยังคะ ตอนเช้าๆเนี่ยจะเอาเข้าไปขี้ไปเยี่ยวแล้วก็เอาเข้าในบ้านเอาเข้าในห้องไปเล่นในห้อง ถ้าเราจะออกไปทำธุระอะไรเราค่อยเอาน้องเข้ามาอยู่ในที่นี่และกลางคืนก็ต้องนอนในนี้พอเช้าเราก็มา ทำความสะอาดเขา